เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้า นายตันตรินสืบปัญญา ขอเชิญคณะกรรมการทุกท่าน ติดตามรับชมผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนของข้าพเจ้า
ยาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวังหินวิทยา พัฒนาแหล่งชุมชนเป็นหนึ่งเดียว
ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1 มีการริเริ่ม พัฒนา และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2 ตัวชี้วัดที่ 2 จัดทำและพัฒนาหลักสูตรโรงเรียนวังหินวิทยา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2567 ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น จัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการทบทวนหลังการปฏิบัติงาน ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3 มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 สอดคล้องตามหลักสูตรสถานศึกษา และจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย เข้าร่วมกิจกรรมกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพ ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ EPLC ดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษา และนำผลการจัดการเรียนรู้ไปปรับปรุง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 4 มีการริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนให้คณะครูนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผล รายงานผลการใช้สื่อ เพื่อมีการปรับปรุงและพัฒนา ตัวชี้วัดที่ 5 มีการริเริ่มพัฒนาการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ร่วมกับการดำเนินกิจกรรมกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพ ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่งเสริม สนับสนุน การจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 6 มีการริเริ่ม พัฒนา และส่งเสริมสนับสนุนคณะครู ศึกษา และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษาของผู้เรียน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของคณะครู ผ่านกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพ ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 มีการวางแผนและบริหารจัดการงาน 4 ฝ่าย โดยแต่งตั้งหัวหน้างาน และกำหนดภาระหน้าที่การบริหารงาน 4 ฝ่าย แต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงการ และกิจกรรมตามความเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 2 มีการส่งเสริม สนับสนุนการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย และขับเคลื่อนการดำเนินงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยผ่านคณะกรรมการสภานักเรียน ตัวชี้วัดที่ 3 มีการริเริ่ม พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม WHWS Care Model เพื่อให้นักเรียนมีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 1 มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์และเครื่องมือในการบริหารคือ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และมีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม สู่การพัฒนาโรงเรียนและคุณภาพผู้เรียน และมอบนโยบายใช้รูปแบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ให้คณะครู มีการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการพัฒนาโรงเรียน ให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่ปลอดภัย และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 2 มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยการสร้างรูปแบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม สู่การพัฒนาผู้เรียน เรียนดี มีความสุข โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก กิจกรรมบูรณาการทักษะชีวิตสู่อาชีพ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 1 มีการริเริ่ม พัฒนา สร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายต่างๆ เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 มีการให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต จากภารกิจหลักของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ การให้บริการด้านอาคารสถานที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การฝึกซ้อมกีฬา การสอบปลายภาคของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง โดยมีคณะครูเป็นกรรมการคุมสอบ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 1 มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะเพิ่มมากขึ้น เท่าทันกับสถานการณ์ และมีความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ ดำเนินกิจกรรมกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพ ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาได้แก่ การพัฒนารูปแบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เรียนดี มีความสุข โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก กิจกรรมบูรณาการทักษะชีวิตสู่อาชีพ มีการดำเนินงานโดยประยุกต์ใช้วงจรคุณภาพ PDCA ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นักเรียนสามารถวางแผนและตัดสินใจเลือกแนวทางการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพในอนาคตได้ อาชีพในอนาคตได้
ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามกรอบภารกิจของสถานศึกษา สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2 มีผลการปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ โรงเรียนวังหินวิทยามีรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ได้รับการสนับสนุนทางวิชาการ จัดกิจกรรมส่งเสริมกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพ ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ จากสำนักงานเลขานุการคุรุสภา และได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษา เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Show and Share แนวปฏิบัติที่ดีในการดำเนินงานกิจกรรม EPLC ในการประชุมทางวิชาการ EPLC Symposium ประจำปี 2567 จัดโดยสำนักงานเลขานุการคุรุสภา สภานักเรียนโรงเรียนวังหินวิทยา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดสื่อสร้างสรรค์คนรุ่นใหม่สืบสานพิธีไหว้ครู จัดโดยกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนวังหินวิทยาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นโรงเรียนที่มีการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนโดยการขับเคลื่อนส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนเคลื่อนกิจกรรมสภานักเรียนอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2และเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2ประจำปี 2567 และโรงเรียนวังหินวิทยาได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่ขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการดำเนินงานสภานักเรียนในการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศครั้งที่ 2 ปี 2568
ชัยให้กลมเกลียว สองแควร่วมเป็นหนึ่งเดียววังหินวิทยา